อย่าเพิ่งไปนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับ เข้าสู่พิธีนะครับผม เข้าสู่พิธีทางถ้ำเนาะพี่น้องเนาะ แขกท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับ ที่ยังไม่ได้รับทานอาหารนะครับ เรามีเตรียมไว้ให้แล้วนะครับอยู่ด้านข้างกับน้ำนะครับผม
อาลีดาว TikTok สวัสดีค่ะ โอ้ วันนี้เป็นยังไงบ้างไลฟ์ TikTok ไหม
บอกทีว่าแม่ทำอะไร
แม่ทำอะไรอ่ะ แม่อะไรนะคะ แม่ทำอะไรนะ
แม่ทำอะไร
แม่ทำอะไรนะ ใคร
แม่ไลฟ์สด
แม่ไลฟ์สดหนูเราเหนื่อย แม่ใช้งานหนูเหรอ
เราจะร้องไปเรื่อยๆนะครับผมกับฟังเพลงไหนนะครับ
อ๋อแม่ใช้งานหนู
เรานะครับ
เหนื่อยมากใช่ไหมคะ หนูทำอะไรบ้างนะ มีครีมอะไรบ้างนะคะ ที่ทาแล้วอะไรนะ มีครีมอะไร มีครีมอะไรบ้าง
คนทำ
หอมมาก
ยา
เดี๋ยวเฮ็ดหน่อยครีมกันแดดจังสิเนาะเฮ็ดเป็นค่ะ
สิพา
คนเก่ง
น้อง
อะไรนะ
เริ่มต้นกันโดย
ทำงานเหนื่อยมาก โอ้ย ไหนดูแผลหน่อยหายได้ยัง
แต่ก็พังด้วยความเป็นจริง
หายแล้วคันไหม
ฝันเอาไว้จุดหมายมา
ทูจ้าก่อนลูก จ้าสวยๆ
ให้โชคชะตา ให้อยู่บนดิน น้ำตาก็ล้นฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยโลกเขา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความเหงา ถ้าคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้ากล้าเว้าบ่ สู้ แยกระหว่างทางกับอายสา ให้คนข้างหน้า เพิ่นเป็นคนคู่ ไปโลดเวลาบ่ต้องห่วง ไปย่างควงกับคนที่เสียทาง มาส่งเจ้าไว้สำนีลา หลายฟ้าให้เขาฟ้า ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอิหยังระหว่างทางน้องมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคน อยู่เคียง
ถึง3 นาที
ค้างคืนจ้ะ
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางน้องมีควา
เอารถไปจอดอยู่ก่อน
มสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ใจ ปลายฟ้าที่หวัง เอาไว้ คงบ่แม่นน้อง สิพา เจ้า มาส่งเจ้าได้บ่เพียงทาง โชคดีเด้อนะ สมหวังที่ปลายฟ้า ขอบคุณพ่อนะจ๊ะ
ครับ นะครับเดี๋ยวเราจะ มอบความสุขให้กับ มิตรรักแฟนเพลงแขกท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงนะครับ ทนเสียงรำคาญของผมไปก่อนนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่นะครับผม อยากจะมาร่วมสนุกสนานนะครับได้นะ เหลือบมองฟ้าหมนคิดถึงอุบลบ้าน แฟนไม่พบแม่ตาซ่อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน คิดฮอดทุนหัวแม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบลแห่เทียนพรรษานัดเจอหน้ามนแต่สาวอุบลก็เงียบหาย ห่างไกลคนงามบ่าวยโสธรโศกสัน โอ้สาวเมืองดอกบัวบานยาม กันที่แสนมันไหว สวงพญาแทนเสียตั้งไฟแสงกับพี่ชายเจ้าลืมระบบแม่สอบหักใส่ความหลังมันไป ยาโส ธร แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ถ้าเดือดและหากสวงยาบ่เคยมัวจงทนลืมอ่อนพาเธอเที่ยวแพ พาแต้มคงเจียมเพื่อสิ่ง
<laughs>
ทอนเคยได้พากัน
ปาด
ดูของสีคงเจียมมนสีขาว
ไปไหน ไปใส่อลิสา อลิสาเสียงใส
จะพอภาษา
<laughs> เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ใช่
ยาโส
ใช่
เท่านั้นโสกา ดูนาภาเมื่อมองฟ้า
ใช่ไหม เดี๋ยวเต้นอีกนะ
เชียง
ใช่ <laughs>
แล้วก็
แล้วว่าหนูคืออลิสา
เราไปจับ
เป็นปะคะเหมือนใช่ไหมคะ
วัดใครอยู่เข้า
จะเป็นอลิสา
แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา
จะไปไหน ไปไหน
ถ้าเดือดและหากสวง
เมื่อกี้ไปอยู่หลังบ้านไปสัมภาษณ์ไอ้มา
สัมภาษณ์
ยา
จากกรุงเทพแม่น
ใคร
เราเบื่อมัว
ใครไปสัมภาษณ์เพิ่นเป็นคนสัมภาษณ์ข่อยแค่นี้เห็นนะ
จนคนลื มอ่อน
ใครอ่ะ
พาเธอเที่ยวแพ
ไอ้พวกพี่ที่มาจากกรุงเทพ
พาแต้คงเจียมเพื่อสิ่ง ทอนเคยได้พากันอ่อน
อ๋อเดี๋ยวมันก็ไปค่ะ
ดูของสายมนเชื่อมโมสีขาว
เดี๋ยวมันก็ประมวล มันรอประมวลอยู่แสดงว่ามันมีเพลงลิขสิทธิ์
เมื่อมองฟ้า คิดถึงหน้า
มันเลยประมวลนาน
มนที่ เหลือจนพ้นพรรษาแข่งเรือบ่เห็น